สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผม เห็นทาง Facebook ของอานะครับ ที่อยู่บ้านโพชัยตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ เขาได้ปลาซิวมาเยอะเลย เขาโพสต์ขายทางเฟซนะครับ ขายถุงละ20กำลังจะไปเอากับอานะครับ ซึ่ง ใส่อวน ปลาซิวเองนะครับ หน้าแล้ง ชาวบ้านเขาก็จะไปหาปลาแบบนี้นะครับปลาซิวไปดู ด้วยกันนะครับวันนี้ไปขอซื้อเลยว่าเหมาเหลือแค่ไหนเอาแค่นั้น เราจะเข้าหมู่บ้าน โพชัยนะครับ นี่คือแยกทุ่งสว่าง เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปบ้านโพนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัย มาจากในตัวเมืองพอดีก็เลยเห็นโพสต์ก็เลยตามมาเลย พาท่านผู้ชมมาดู การหาปลาขาย แต่เป็นปลาเล็กนะครับ แต่ว่า ก็หารายได้พิเศษนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าดี มาอุดหนุนด้วยแล้วก็อยากกินด้วย อันดับแรกเลยคืออยากกิน อันดับที่สองคือได้ซื้อกับอาด้วย เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ เข้าไปอีกประมาณสัก2 กิโลกว่าๆนะครับ บ้านโพชัย ผ่านบ้านทุ่งสว่างก่อนนะครับ เส้นทางนี้ไปบ้านย่าผมนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศหน้าแล้งครับช่วงนี้เดือนปลายเดือนมีนา ทุกอย่าง กำลังเหลืองเหลืองเหลือง <laughs> เถียงนาน้อย เคยคุ้นเคยตั้งแต่เด็กนะครับ เส้นทางเส้นนี้ เคยเที่ยวตั้งแต่เด็กเหมือนกับว่าสมัยเด็กก็นี่แหละพามา เยี่ยมย่าเยี่ยม ทวดนะครับ ใช้วิธีการเดินนะครับ3 กิโล4 กิโลกว่าๆเนี่ยเดินเท้า บ้านโพชัยอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละครับ ไปธุระในเมืองมาเห็นโพสต์ ขายปลาซิวอ่ะมาลองซื้อหน่อย เนี่ย feel ต่างจังหวัดหน้าแล้งนะครับนี่โอ้ใกล้จะถึงสงกรานต์แล้ว ใครมีปลาในบ่อในหนองก็เตรียมไว้รอลูกนะครับปีนี้ลูกได้กลับบ้านแล้ว สงกรานต์ปีนี้ ปีที่แล้วไม่มีสงกรานต์นะครับ เงียบกริบเลย กะว่าจะได้ทำคลิปสงกรานต์ปีที่แล้วก็ไม่มีนะครับ เป็นการรีวิวเส้นทาง เตรียมตัวเตรียมใจไว้กลับบ้านนะครับ เรากลับบ้านเรารักรออยู่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ บ้านอานะครับ บ้านโพนี่ก็เป็นแบบบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นบ้านส่วนมากจะเป็นบ้านปีกไม้บ้านคล้ายๆบ้านทรงไทยนะครับ นี่ซ้ายมือของเราก็อีกหลังหนึ่ง หลังใหญ่ โค้งตรงนี้อันตรายนะครับโค้งบ้านโพชัย โค้งกินหมู แต่ก่อนมีคนมาปักป้ายไว้บอกโค้งกินหมูเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ ต้องชะลอความไว ชะลอความเร็ว เลี้ยวขวาแล้ว ตรงไปคือบ้านบอนใหญ่ ซ้ายมือบ้านสะเดานะครับขวามือบ้านโนนใหญ่ บ้านจำปาบ้านโต๊ะ ชื่อคลองจอง
ตรงนี้ตรงนี้
เลยซอยเฉยเลย
เลยประจำ
ประจำเลยมาทั้ง10 รอบแล้ว
นี่ค่ะ
จะไปเข้าแต่ซอยข้างหน้านะครับเนี่ยโอ้ลืม
ซอยมันเล็ก
ซอยมันเล็กซอยมันเล็ก เรามาดูหมู่บ้านบอนกันเอ้ยหมู่บ้านโพชัยสิแต่บ้านบอน
ทางเข้ามันจะแบบ
โทรมาล็อกไว้แล้วนะว่าจะได้หรือเปล่าครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับไม่ซีเรียส มาดู บ้านเรือนด้วยนะครับ คล้ายๆกันนะครับหมู่บ้าน นั่นนะนั่งอยู่ข้างหน้านะ กำลังแพ็คของเลย นี่ซ้ายมือนี่นะครับกำลังปลดเลยดิโอ้กำลังหาเลย
โอ้โหได้พอดีเลยนะเนี่ย
ขวามือคืออาเลี้ยงวัวนะครับนี่เคยมาถ่ายวัวที่อาเลี้ยงนะครับ ไปเราไปลงไปเอา ปลาซิวกัน
เขาสั่งก็ฉะนั้น
เอาดิ
สวัสดีค่ะ
เขาสั่งในเฟซฉะนั้น
เอาไปบอกถึงเฟซเนาะโอ้หลายหลายมาดู โอ้เยอะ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  นี่ของฝากเด้อ ใส่หม้อแล้วบ่
ใส่หม้อมาก
นี่นะครับ สุดยอด ใส่ถุงเดียวกันเลยตัวของผม
เอาถุงเดียวเลยเนาะ
บ่ต้องไปแบกดอกเท่าไรกับเท่านั้นนะอย่าแถมเลย เอาตามแต่ของขายอ่ะแต่ของหามาออกไปยังโมงนี่ ออกไปยังโมง
เอาใส่ถุงเลย
นี่คือมองครับ
เที่ยง
ไปเที่ยง
เที่ยงเที่ยง
หา2 ชั่วโมงตัวนี่ นี่มองปลาซิว ตาเล็กๆนี่ใส่ในหนองในบ่อ
13ที่บ่ลอยเด้อ
13ได้ล่ะ
3 เมษายน
ว่า
13 เมษายนโอ้ยสงกรานต์เด้อบัดนี้
เฮ้ยบัวลอยดีกว่า
นี่ลูกค้าสร้างแล้วบ่นี่ ใหม่สดนะครับปลาซิว เฮ็ดยังล่ะเฮ็ดยังอยู่ข้างใน
นั่น
โอ้มาเบิ่งดูดิเบิ่งมาเบิ่งมาดูมาดู ต้นนั้นลายบ่นั่น
หลายเปิดอยู่
โอ้ยังหามาได้คักเนี่ย
ล้างปลาก่อน
สั่ง6 ถุงมันสิได้6 ถุงบ่
ได้บ่คันบ่ได้ก็เอาของผมให้ก็ได้ บ่แม่เรามักแห้งแม่อยู่เฮือนมักเรากินอันนี้บ่ได้
โอ้
ดีเลยนี่ก็มักคือกันผมก็มักคือกัน
ปลาซิวแม่นบ่
ปลาซิวปลาซิวเป็นปลาแก้ว
ไม่ใช่ปลาแก้ว
ปลาซิวนะครับปลาซิว
อันนี้สั่ง
บ่
10 ถุงก็สิได้
โอ้
10ถุงค่ะ
ลูกค้ามีหลายกลุ่มนะครับ
10 ถุงวันนี้เขาก็สั่งหมกอีก10 หมกจะเสียวใส่
โอ
โอ้
หมก
อ๋อ
งานเร่งทำเร่งทำ
เขา
สั่งหมกพร้อมอ๋อ
มก
ทางงกทางงกก่อน
สั่งหมกพร้อม10
ล่ะ
เจ้าจะตามเจ้าขายเดี๋ยวจะ
หมก
ก็
ไปแทนไป
เออ แถมดีเลย
คุณมาเหมาเหรอเด้
ตัวนี้อ้าใส่มาได้ว่านเสียไม่ให้กินเอาใส่ตู้เย็นมันแต่ว่าหมกได้อยู่
<laughs>
ยังสิมาแถมอีกดู
บ่ตัวนี้เอาไปพี่นางเราเห็ดปลาหน่อยก็ได้
ใส่
อืม
นี่
โอ้เห็ดปลาหน่อยได้เนาะ
เออตัวนี้มันสดตัวนี้ว่าน มันเราใส่ตู้เย็นมันน้ำมันซึมมันก็
ว่านี่เอาหมกหมกบ่หมด
ตัวนี้แถมนะครับ
เลยเละ ตัวนี้แถมตัวนี้เอาไป
อืม
ไปหาเองหาแค่2 ชั่วโมงได้200ป่ะประมาณ
ได้อยู่ 200
ได้อยู่
น่ะแค่ทำงาน2
กว่าละ
ชั่วโมงได้200แล้วบ้านเราไปหาในหนองในคลองในคลองจะคลองบ่หรือใส่
<laughs>
ของบ้านของนี่ล่ะ
โอ้คลองอีสานเขียวบ่โอ้ไปหาในคลองอีสานเขียว
อืม
ครับนี่ทำกับข้าวขายด้วยนะครับหากใครอยู่แถวนี้ก็สั่งได้นะครับสั่งทาง Facebook นภาพันธ์มูลเหล็กนะครับชื่อ Facebook นะครับเข้ามาได้ตำบลโพชัย กับข้าวอร่อยด้วยแล้วก็รับจัดทำกับข้าวในงานด้วยนะครับ
เอาใส่ตัวนี้
ขายทุกวันเลยโพสต์ขาย
ตัวนี้อันนี้ไปใส่มามันหมกบ่เหมิดมันหมก เพิ่นหมกเพิ่นติดกระบุน
ว้า
บ่คู่กันในหมกหมกคืนนี้บ่คู่กันพอเถื่อ
ว้าแต่ขายก็ไม่ได้ขายเขาว่ามันนี่ไม่ได้ขายบ่มันนี่
มันได้บ่ มันมีงานสองสามมื้อเลย
โอ้ยงานบุญสองบุญเพิ่นความแล้วว่านี่ไปเฮ็ดครัว
ทำบุญสองบุญกำลังแล้วว่าน
โอ้บุญใจเขาบ่
เพิ่น
บุญอันนี้ละ
ไปเฮ็ดกับเขาให้เขา
เฮ็ดกับเขา
โอ้ รับจอบพิเศษตัวนี้
บุญ อาขา สองงานซ้อนๆมันผู้น้อยกับผู้ใหญ่ นี่ใช่พี่นางมัน
นี่ครับบรรยากาศบ้านเราแบ่งปัน
แต่ว่าต้นนั้นก็มกได้ได้นั่น
นี่ครับ มกได้เดี๋ยวสิแซ่ตู้เย็นไว้ดีเบิร์ดละนี่ให้ไปทอดกรอบก็ได้
แม่นอยู่เอาแป้งใส่แน่หน่อย
แต่ต้นสดแต่ของมันดี
บึงมาเลยนะครับบึงมาเลย
ตัวนี้มันเป็นโตว่าน
ไอ้แป้งโกกีเฮานี่เนาะ
ใส่แป้งโกกี้ก็ได้
นี่พวกแข็งๆนี่
แป้งกรอบก็ได้
อ่า
ของ มือนี้มันได้งามกลัวมันไปทางใกล้มันมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวนี้มัน ปลาซิวมันนี่มันดู
ต้นนั้นนั่นเอาคนใส่มาเมื่อวานหมกไป20 หมกหมกไปหมกมาคนเฮ็ดผัดพริกกระปูน
ผิดกระบุนสิยากระบุนไปกินเลย
ใครล่ะพี่กระบูน
เหม็นปลาซิว
<laughs> อ่านบ่
อ๋อ
ผิดกระบูน
เหม็น
คนตะกี้กินได้ยังนี่กินบ่ได้
ผิดกระบูนบ้านเรา บ้านผมเรียกผิดกระบูนแต่ว่าภาษากลางเรียกแพ้นะครับแพ้ปลาแพ้ปลานะครับ
แต่ก็หมกว่านหมกไปเฮ็ดเขาเวียนก็ แสบอยู่มันขมมันลำนี่
โอ้แต่แล้วก็ซิวเนาะหากินยากเด้
มันมันได้ย่ามันหมก
นี่โพดเพิ่นโพดได้บ่ว่าอย่าโพดได้เฒ่าเพิ่นติงมาเดียวพุ่นได้เพชร
เมื่อวานแล้วลูกค้าเขารออยู่แล้วแล้วปิ้งมาเดียวนะ
อยู่บ้าน นี่
<laughs> เพื่อนบอกก็ปิ้งทีเดียวนี่ขายของออนไลน์นะครับนี่อยู่แบบอย่างเงี้ยขายของออนไลน์ได้นะครับกับข้าวออนไลน์สินค้า
ติงทีเดียว
กับข้าวหายากไง
กับข้าวหายากของปลามันที่เป็นเทาเนี่ยเทา
แช่เย็นมัน
อืม
แต่ก่อนน่ะที่เอาไปลาบนะ
เละเฮ็ดตัวนี้
เทาอาก็หามาได้
ลาบเข้าต้ม
ฮะ
มันนั่นลาบเข้ากำลังมันบ่คู่กัน
ลาข้าวกับบ่คูกัน
ยังมีไว้ยังนี่โอลาบเทาขาย
ขายมันเอามาจะซื้อมาจากตลาดลาบขาย
ครับนี่คือน้องของพ่อนะครับน้องพ่อยายดมนี่แหละครับบ้าน
ลาบเข้าขายที่หลัก
โพชัยเป็นอาของผมกลับมาถึงบ้านเลยมาบุกถึงบ้านวันนี้เอาปลาซิวไปกินที่บ้านนะครับมาซื้อปลาซิว กลับบ้านแล้วครับได้เมนูเด็ดนะครับเดี๋ยวไปทำ อาหารกินกันดีกว่าจะเมนูอะไรเดี๋ยวให้แม่ใหญ่มอนแล้วก็เฟื่องฟ้าจัดนะครับวันนี้ไป ในส่วนของ อาแถมมาก็จะมาทำเป็น ปลาจ่อมนะครับ เพราะมันข้ามคืนขี้มันแตกแล้ว ในส่วนของตัวสดก็จะทำกินวันนี้แหละครับ ปลาซิวที่เราซื้อมาวันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับแม่ใช้วิธีการแกงนะครับ วันนี้วิธีการหาเงินต่างจังหวัดนะครับ หาปลาซิวได้ก็มาขาย โพสต์ขายใน Facebook ก็มีรายได้ต่อวันนะครับ นี่ก็ได้แกงปลาซิวได้กินมื้อเย็นแล้วนะครับ ซื้อมาเป็นของธรรมชาตินะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ